ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ กับช่อง Polly Review กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสิ่งที่อุ๋ยจะมารีวิวนั้นไม่มีนะคะ แต่ว่าอุ๋ยเนี่ยอยากจะรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ก็คือว่าตอนนี้อุ๋ยก็อยากที่จะเปลี่ยนชื่อช่องของอุ๋ยแล้วนะคะ จาก Polly Review เป็นอะไรสักอย่างที่มันแบบชิคๆคูลๆมากขึ้นนะคะ ตอนนี้อุ๋ยก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกัน ส่งคอมเมนต์ใต้วิดีโอของอุ๋ยอันนี้นะคะ มาว่าถ้าอุ๋ยจะเปลี่ยนชื่อช่องของอุ๋ยเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะคะ เป็นชื่ออะไรก็ได้ไม่จำกัดไอเดียนะคะ เพื่อนๆที่ได้รับการเลือกนะคะเป็น ชื่อนะคะในช่อง Polly ของรีวิวของอุ๋ยเนี่ยชื่อใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะของที่ระลึกซึ่งขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเป็นอะไรแต่รับรองว่า จะไม่ใช่บ้านพร้อมหนี้สินหรือว่าจะไม่ใช่ คอนโดหรูย่านสุขุมวิทหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ เป็นน้ำใจเล็กๆที่อุ๋ยให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็เขียนด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะคะว่าถ้าอุ๋ยจะเปลี่ยนชื่อจาก Polly Review เนี่ยเป็นอันใหม่เนี่ย จะเป็นอะไรดีนะคะ ขอแบบไม่เอาแบบหยาบคายหรือว่าไม่เอาแบบน่ากลัวหรือว่าทำให้อุ๋ยรู้สึกเสียใจนะคะอันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ไม่ดีนะคะ ก็ คลิปนี้อุ๋ยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะ โอเคไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ